เพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าไอ้ตรงเคสที่เป็นแบบเคสอะไรนะ เป็นเคสของหนอนภูเขาอะที่เป็นแบบเขาเรียกอะไรอะ งูยักษ์จากหุบเขานะครับ หลายคนไม่รู้ว่ามันมายังไงนะ เห็นไหมไอ้ที่มันเขียนว่าภาษาอังกฤษอะไรอย่าง ดื้อ สื่อพิษเฮียอะไรอย่างนั่นแหละ หลายคนมาไม่เป็นครับวันนี้ผมจะมาบอกทางมานะ เห็นหลายคนในกลุ่มละ คือมาไม่เป็นอ่ะ ก็อันดับแรกนะต้องแบบวาร์ปมาตรงนี้ก่อน ตรงเนี้ยใช่ตรงนี้แหละ จุด teleport เนี่ย วาร์ปไปเลย แล้วก็ เดินไปตามผมเลยฮะ นี่มีทางไปอยู่ หลายคนไม่รู้นะสำหรับคนที่รู้แล้วก็ปิดคลิปได้เลยนะ เฮ้ยอย่าตีกู ใจเย็นๆ นี่ฮะ ตรงไปอ่ะ มันจะมีทางไปอยู่ สู้กับมึงไม่สู้กับมึง นี่นะ มันจะเป็นทางอุโมงค์อะไรเนี่ย ใช่ แล้วก็เดินตรงไปเลยครับ ตรงไป ตรงไปเรื่อยๆ ก็มีซิกแซกอะไรบ้าง โอ้ย พลังงานหมด โอ้ย แล้วก็ไปตามทางเลยฮะ ทางไหนวะทางนี้แหละ แล้วก็ตรงไปอีก นะ ถึงแล้ว แล้วก็จะเห็นเสาวาร์ปแล้วก็ไปเปิดกันนะ นี่ก็มาบอกสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ สำหรับใครที่รู้แล้วก็ เงียบๆไว้ <laughs> เห็นไหม เห็นหนอนภูเขาอะ เลยดุกดิกดุกดิกอยู่เนี่ย ไม่อยากไปตีมันเลย บอสใหม่ยังไม่รู้แบบพวกไม่คิดอะไรตีมันอะช่างมันเถอะ ก็ นั่นแหละ ปิดคลิปแล้วกัน เฮ้ย ยังดีกว่า เอาสักโลไป จังหวะนี้เวนติต้องมาแล้วแหละ เอาละ มาเถอะ ขอร้อง ทอง เหี้ย อ๋อ พอละ